และเช้านี้ได้ตรวจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งศพคืนให้กับญาติไปทำพิธีต่อไปครับคือตรวจบาดแผลภายนอกและตรวจภายในนะครับ ก็พบว่ามีบาดแผลฉกรรจ์เยอะบริเวณลำคอแล้วก็แขนขาถึงขั้นกระดูกหัก แล้วก็เส้นเลือดฉีกขาดเสียเลือดทำให้เสียเลือดมากนะครับ การบาดเจ็บที่กระดูกหักที่คอทำให้ผู้เสียชีวิตเขาเคลื่อนไหวไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ก็เข้ากันได้กับสัตว์กัดครับ มันเป็นบาดแผลอยู่2ที่นะครับบาดแผลที่การบาดเจ็บที่ต้นคอกระดูกหัก2จุดทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับแล้วก็บาดแผลฉกรรจ์บริเวณต้นขาแล้วก็น่องทำให้เส้นเลือดแดงและเส้นเลือดดำฉีกขาดเลือดมันก็จะไหลออกไปจากบาดแผล นะครับบาดแผลที่กระดูกคอหักเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ต้องนอนนิ่งๆนะครับก็คือว่ากระดูกสันหลังไขสันหลังมันฉีกขาด นะครับจากกระดูกหัก แล้วก็มีการบาดเจ็บที่หลอดลมด้วยทำให้ เปล่งเสียงจะเปล่งเสียงไม่ออกนะครับ
ส่วนที่มีหลายคนมองว่าสิงโตเนี่ยมีการกินเนื้อของร่างคุณพี่เจียมไปด้วยเนี่ยตรงเท่าที่ตรวจเนี่ยอวัยวะหรืออะไรเนี่ยอยู่ครบไหมท่าน
อยู่ครบครับไม่ได้กินไปมีแต่บาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณ ลำคอแล้วก็หน้าอกด้านซ้ายต้นขาขวาแล้วก็น่องด้านซ้ายครับแต่ทุกอย่างยังอยู่ครบ
โดย
ไม่มีการทำร้ายมากกว่าครับ เพราะว่าบาดแผลเนี่ยมันฉีกขาดประมาณเกือบ20 เซนที่หน้าอกซ้าย กระดูกซี่โครงเนี่ยหักทั้งสองด้านไหปลาร้าก็หักแต่ว่าลึกมองเห็นปอด แต่ข้างในไม่บาดเจ็บมีเลือดออกเล็กน้อยไม่มีอะไรหายไป
และในส่วนของการตรวจพิสูจน์เนี่ยเราได้ตรวจเรื่องของแอลกอฮอล์สารเสพติดหรือว่าสิ่งตกค้างอะไรในร่างกายด้วยไหม
เพราะเราต้องทุกรายในกรณีแบบนี้เราตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็ยาต่างๆที่อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจหรือว่าทำให้ง่วงนะครับรวมทั้งยาที่รับประทาน นะครับอันนี้เป็นทั่วไปเป็นปกติของทุกรายอยู่แล้วที่เราตรวจครับ
ส่วนผลของไอ้การตรวจเหล่านี้ เราจะทราบโดยเร็วได้
ไม่เกิน3 วันครับ
สามารถทราบเลยใช่ไหมว่าร่างเนี่ยได้ทานยาได้ทานแอลกอฮอล์อะไรเนี่ยรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบื้องต้นนี้ทราบหรือยังกับเรื่องสาร
เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้าแต่ว่าจะเข้าเครื่องไม่เกิน3 วันครับ ได้หมดทั้งยาทั้งแอลกอฮอล์ยาที่รับประทานรู้หมดครับ
ท่านผู้การครับร่างไม่ถึงกับฉีกขาดหรือมีส่วนไหน
ไม่ครับอวัยวะยังอยู่ครบแต่มีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่ง
ในส่วนของความเห็นที่จะเสนอให้กับญาติเนี่ยทางแพทย์เนี่ยจะระบุอะไรลงไป
ระบุก็ระบุเหตุที่เสียชีวิตครับ
ระบุไหมว่าสิงโตทำให้เสียชีวิตหรือว่าระบุว่ายังไง
ก็เสียชีวิตจากบาดแผลที่ถูก บาดแผลฉีกขาดถูกกัดนะครับแล้วก็ทำให้เส้นเลือดฉีกขาด นะครับส่วนว่าไอ้ส่วนที่เป็นสิงโตเนี่ยคงต้องประกอบกับพนักงานสอบสวน นำข้อมูลไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือเป็นข้อมูลภาพที่เห็นมารวบรวม เราที่นี่เรารู้ว่ามีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่เข้ากันได้กับสัตว์กัดสัตว์ทำลายครับ
ต้นขาขวา
แล้วก็เส้นเลือดแดงใหญ่ ของต้นขาขวาแล้วก็ตรงบริเวณน่องซ้ายเนี่ยขาดทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเสียเลือดก็จะออกในที่เกิดเหตุนะไปเรื่อยๆครับ
ตรงนี้ก็จะรับ โคนขาขวา
ใช่
เส้นเลือดใหญ่
ก็ใช้เวลาคือเขาไม่ได้เสียชีวิตทันทีแต่ว่าค่อยเลือดเสียเลือดจนเสียชีวิต ในขณะนั้นก็เคลื่อนไหวไม่ได้เพราะกระดูกต้นคอหัก ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ในตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ใช่ใช่เพราะว่ามีหลอดลมฉีกขาดด้วย
ทำอะไรไม่ได้
ทำให้เปล่งเสียงไม่ได้บริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ใกล้เคียงกัน เวลาถูกทำร้ายบริเวณลำคอมันก็โดนทั้งกระดูกและก็หลอดลมหลอดลมอยู่ข้างหน้ากระดูกอยู่ข้างหลังนะครับคงจะรุนแรงเพราะว่ากระดูกหักเคลื่อนสองจุดเลย4 กับ 5 5 กับ 6แล้วก็หลอดลมฉีกขาด ก็คือน่าจะเข้าไปทำร้ายในเวลาในครั้งเดียวคราวเดียวกันนั่นแหละแต่มันรุนแรง
ไอ้จุดไอ้สองจุดที่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นสองจุดตายเลยใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ใช่เป็นจุดตายเพราะว่าพอหลอดลมฉีกขาดมันก็หายใจไม่ได้ นะครับส่วนกระดูกสันหลังส่วนคอตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่หยุดหายใจแต่ว่าเคลื่อนไหว แขนขาเนี่ย ไม่ได้ ตรงหน้าอกเนี่ยลึกจนเห็นปอด แต่ว่าปอดไม่ได้โดน ส่วนต้นขาเนี่ยลึกถึงกระดูกและกระดูกหัก นะครับแล้วก็เส้นเลือดฉีกขาดหมดเลย แล้วก็น่องซ้ายก็มีบาดแผลขนาดใหญ่ลึกถึงกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเลือดฉีกขาดเช่นกัน ที่คอก็จะทำหายใจลำบากแล้วก็เคลื่อนไหวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ครับ
ตรงนี้เป็นสาเหตุหลัก
แล้วก็ตรงข้างล่างก็ทำให้เส้นเลือดขาดก็เสียเลือดไปเรื่อยๆ
แต่ก็อวัยวะทุกอย่างมาที่นิติเวชนี่ครบ
ครบครับครบมีแต่บาดแผล อวัยวะภายในครบหมดเลยครับ
ไม่ได้ฉีกขาดไม่ได้รุนแรง
เนื้อภายนอกก็ไม่ได้หายแต่เพียงว่าโดนลักษณะเป็นบาดแผลใหญ่
ครับ ใช่เป็นบาดแผลใหญ่ฉีกขาดอาจจะไปบ้างนิดหน่อยไม่ได้เป็นลักษณะกินเข้าไปไม่ใช่แบบนั้นครับ
ไม่ได้เป็นการกัดกินแต่เป็นการทำลาย
ไม่ใช่ เป็นการทำลายครับ
ที่หลายฝ่ายบอกว่ากินเข้าไปเนี่ย ไม่น่าจะกิน
ไม่ครับไม่เหมือนครับเหมือนไปกัดมากกว่า